สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงของเช้านี้กันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ด้วยข่าวนี้กันเลย อาซาถอดใจกับชุดขาวต้องการกลับเชลซีอีกแล้ว โดยทางเอเดนอาซากองกลางตัวรุกทีมชาติเบลเยียมกำลังมองหาทางออกจากทางเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังต้องเผชิญช่วงเวลาที่น่าผิดหวังมาตลอด 2 ฤดูกาล โดยเอดูอากีเร่นักข่าวชาวสเปนรายงานมาว่าอาซานั้นไม่มีความสุขกับทางเรอัลมาดริดและก็รู้ตัวดีว่าโอกาสของตนเองนั้นน่าจะลดน้อยลงไปอย่างแน่นอนหากประชันเสริมทัพใหญ่ดึงตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้มาจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้สำเร็จ ซึ่งอากีล่าได้เผยมาว่าอาซานั้นมีความปรารถนาจะกลับไปที่เชลซีทีมเก่าในศึกฟุตบอลอังกฤษที่ตนเคยประสบความสำเร็จและเป็นตัวรุกเบอร์หนึ่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นก็ตามที โดยอาซานั้นกระสันที่อำลาเชลซีมาอยู่กับสโมสรในฝันเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ด้วยค่าตัวมหาศาลนะฮะประมาณ 100 ล้านยูโรไม่รวมโบนัสและก็มีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2024 อย่างไรก็ตามผ่านไปแค่ 2 ปีจอมทัพทีมชาติเบลเยียมรายนี้ไม่อาจเค้นฟอร์มเก่งช่วยทีมได้เลยปัญหาสำคัญก็คืออาการบาดเจ็บบ่อยครั้งพอกลับมาก็ไม่ฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยเหมือนเดิม ทั้งนี้อาซาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 43 เกมในลาลิก้าตลอด 2 ฤดูกาลยิงไปเพียงแค่ 5 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์เป็นผลงานที่น่าผิดหวังอย่างมากมายเมื่อเทียบกับค่าตัวของเขาอย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้มิดฟิลด์ตัวรุกวัย 30 ปีรายนี้จะลืมทุกอย่างเอาไว้ชั่วคราวเพื่อช่วยทีมชาติเบลเยียมลุยศึกยูโร 2020 ในช่วงเดือนหน้า เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะจะได้ย้ายกลับไปจริงๆไหมและทางทูเคิลนั้นจะมีแนวโน้มจะซื้ออาซาคนนี้ไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลหวังแมนดี้ฟิตทันช่วยทีมบูเรือใบในศึก UCL นัดชิงชนะเลิศ โดยงานนี้โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมของเชลซีหวังว่าเอดูอาร์แมนดี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งจะสามารถลงสนามช่วยทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศกับทางแมนซิตี้ได้นะ โดยแมนดี้คนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บซี่โครงจากเกมที่เชลซีพ่ายต่อแอสตันวิลล่าไป 1-2 เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงจบครึ่งแรกของเกมดังกล่าว โดยจากการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นทำให้หลายฝ่ายกังวลมาว่าผู้รักษาประตูรายนี้อาจจะหายไม่ทันช่วยสิงห์บลูในเกมสำคัญกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ โดยล่าสุดทางทูเคิลได้เปิดเผยถึงอาการของนายด่านรายนี้โดยหวังว่าเจ้าตัวนั้นจะสามารถลงช่วยทีมได้ในแมตช์ดังกล่าวโดยเขาได้บอกว่าเรายังมีความหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาฟิตซ้อมได้ในวันพุธนี้เขามีอาการที่ดีขึ้นจากความเจ็บปวดดังนั้นเราต้องอัปเดตเพิ่มเติมในวันพุธที่จะถึงนี้ และหวังมาว่าจะได้เขากลับมาฟิตฝึกซ้อมร่วมกับทีมอีกครั้ง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เรารักสเปอร์ภรรยาเตียโก้ขอบคุณทีมคู่ปรับส่งเชลซีไปศึก UCL หวานใจของดารับชาวแซมบ้าโพสต์คลิปขอบคุณคู่ปรับร่วมเมืองนะฮะหลังช่วยสิงห์บลูผ่านเข้าไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกในซันหน้า โดยการที่ทางอิซาเบเล่ภรรยาของเตียโก้ซิวาโพสต์คลิปขอบคุณท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์หลังคู่ปรับร่วมเมืองช่วยสิงห์บลูผ่านเข้าไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีก โดยทีมของโทมัส ทูเคิลสุ่มเสี่ยงต่อการหลุดพื้นที่แชมเปี้ยนลีกหลังบุกไปแพ้แอสตันวิลล่าไป 1-2 นัดสุดท้ายของฤดูกาลแต่ว่าเดชะบุญที่ทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะก็แพ้ต่อไก่เดือทองคาบ้านไป 2-4 นั่นทำให้เชลซีนั้นคว้าอันดับที่ 4 และก็ได้โควต้าไปลุยถ้วยใหญ่ของยุโรปกันเลยทีเดียว โดยทางอิซาเบลล่าได้โพสต์คลิปวิดีโอของตนเองขณะตะโกนว่าเรารักท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมเขียนแคปชั่นกับคำว่าเมื่อคุณต้องพึ่งคู่แข่งของคุณขอบคุณนะ สำหรับภรรยาของเตียโก้กลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลสิงห์บลูไปแล้วเพราะเธอมักโพสต์คลิปวิดีโอให้กำลังใจสโมสรอยู่เสมอ เป็นว่างานนี้ต้องถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะภรรยาของเขาเนี่ยช่วยผลักดันให้เขามีจนทุกวันนี้ งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หลุดฟอร์มเลยนะเนี่ยทูเคิลรับเชลซีโชคดีที่แพ้แต่ติดท็อปโฟร์นะ โดยกุนซือสิงห์บลูนะครับยอมรับมาว่าทีมมีโชคที่เล่นหลุดฟอร์มจนแพ้อาร์เซนวิลล่าแต่ยังติดอันดับท็อปโฟร์จนได้ โดยทางโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชเชลซียอมรับมาว่าทีมโชคดีที่แพ้อาร์เซนวิลล่าในเกมนัดสุดท้ายของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ยังติดอันดับท็อปโฟร์ได้ซึ่งสิงห์บลูนั้นต้องการชัยชนะเพื่อการันตีพื้นที่ท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้แต่ดันพลาดท่าบุกไปพ่ายสิงห์ผงาดไป 1-2 อย่างไรก็ตามพวกเขาจบอันดับที่ 4 เพราะคู่แข่งอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้แพ้คารังต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-4 ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันยอมรับมาว่าทีมของตนโชคดีมากที่เอาตัวรอดได้ มันคือความรับผิดชอบของเราที่แพ้ในเกมนี้เรายิงประตูไม่ได้เสีย2ประตูง่ายๆและก็แพ้ในท้ายที่สุดเราโชคดีที่เอาตัวรอดได้ในวันนี้ เราทำไม่ได้ตามเป้าหมายจังหวะสุดท้ายเราไม่แม่นยำพอช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเรานั้นเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมีโอกาสแบบชัดเจน2ครั้งที่จะทำประตูเราสู้และพยายามทำทุกสิ่งแต่ลืมทำประตูไปซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ โควาซิชเผยพร้อมเต็มที่ลงช่วยเชลซีบู๊แชมเปี้ยนลีกในนัดชิง โดยงานนี้มาเตโอ โควาซิชรู้สึกดีที่พ้นจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้งและก็ตั้งเป้าทำหน้าที่ของตนเองในเกมในวันเสาร์นี้หลังจากที่เคยได้แชมเปี้ยนลีกกับทางเรอัล มาดริดมาแล้ว3สมัยแต่ก็ยังไม่เคยได้รับโอกาสในเกมนัดชิงชนะเลิศเลยสักที โดยจอมทัพโคตรแอดนะครับผมกลับมามีชื่อในทีมสิงห์บลูกันอีกครั้งในสัปดาห์ที่แล้วหลังร้างสนามไปนานจากปัญหาการบาดเจ็บรบกวนโดยเขาลงเป็นตัวสำรองเกมที่เราเฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ก่อนจะได้ลงตัวจริงในเกมกับทางเอสตันวิลล่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยถึงตอนนี้โควาซิชนั้นตั้งเป้าที่จะอยู่ในสภาพความพร้อมที่ดีที่สุดเพื่อจะช่วยทีมคว้าโทฟี่สำคัญเหนือแมนซิตี้ที่เปิดโต ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่ได้กลับมาหลังจากมีอาการบาดเจ็บมากกว่า1เดือนแต่ผมรู้สึกดีนะ ผมรู้สึกดีในระหว่างการลงฝึกซ้อมและในเกมเจอกับทางเลสเตอร์ส่วนเกมนัดเมื่อวานนี้ในวันที่ผ่านมาบางทีผมอาจจะขาดความเฉียบคมไปเล็กน้อยและมีปัญหาเรื่องอาการล้านิดหน่อยแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากซะหน่อยเป็นฤดูกาลนะฮะที่ยาวนานซึ่งมันใกล้จะปิดฉากลงแล้วพวกเรานั้นรู้สึกเหนื่อยอยู่บ้างนะแต่เราก็ต้องพักผ่อนกันให้ดีทั้งในวันนี้รวมถึงวันพรุ่งนี้และก็เตรียมพร้อมสำหรับเกมใหญ่เพราะนี่คือเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลของยุโรปและแน่นอนว่าเราจะพร้อมสำหรับเกมวันนี้ สำหรับศึกสำคัญแมนซิตี้ถ้าโควาซิชได้รับโอกาสลงเล่นร่วมกับทางเชลซีถือว่ามีความสำคัญกับเจ้าตัวมากเป็นพิเศษเพราะถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้านี้เขาจะเคยเล่นเป็นผู้เล่นของเรอัล มาดริดชุดแชมป์แชมเปี้ยนลีกถึง3ปีติดต่อกันในระหว่างปี 2016 ถึง 2018 แต่ในเวลาดังกล่าวนั้นโควาซิชยังไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมจากสเปนในรอบชิงแม้แต่ปีเดียวถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวผมเลยนะสำหรับการลงเล่นนัดชิงชนะเลิศมันจะมีความหมายมากๆเลยนะแน่นอนว่าผมเคยเป็นแชมป์ร่วมกับทางมาดริดถึง3สมัยแต่ผมไม่ได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ผมไม่ได้ลงเล่นร่วมกับทีมแต่ผมนั้นก็ได้ลงทำหน้าที่เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งได้รับอาการบาดเจ็บหรือไม่สามารถลงเล่นได้ผมก็มักจะได้โอกาสตรงนี้เสมอนั่นคือบทบาทของผมที่นั่นกับเชลซีซึ่งมันแตกต่างกันไปแค่นิดหน่อย เมื่อตอนผมย้ายมาจากทางมาดริดนั้นผมบอกกับตนเองมาว่าผมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะและทำงานให้หนักเพื่อได้กลับมาเล่นเกมนัดชิงสักครั้งหนึ่งขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้เรามาถึงจุดนี้เราได้ลงเล่นเกมนัดวันสำคัญวันเสาร์แต่สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพาทีมเป็นแชมป์ไม่สำคัญว่าใครจะได้ลงเป็นตัวหลักหรือจะเป็นดาวเด่นในทีมสิ่งสำคัญก็คือเล่นเพื่อทีมและผมคิดว่าที่เชลซีพวกเรานั้นแสดงให้เห็นกันอยู่ตลอดเลยว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางมัตซิโอ โควาซิสคนนี้ที่บอกว่าเขาจะช่วยทีมเต็มที่และถ้ามีโอกาสได้ลงเล่นเขาก็จะทำเต็มที่เช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งเชลซีครับ